โอเคมาคราวนี้มาด่าน 2-2 นะครับด่านนี้จริงๆแล้วไม่ยากนะแต่ว่าหลักสำคัญเลยคือน้องเซเว่น ต้องใส่ skill ตามที่ผมบอกนะมันจะฮิวได้ทันพอดีส่วนหน่วยคุ้มกันเนี่ยก็จะให้เป็นซิลวี่กับดานะนะแล้วก็ไคดัน3คน นะ skill ใส่ตามนี้เลยนะ นี่ซิลวี่ใส่ตามนี้ดานะใส่ตามนี้ไคดันใส่ตามนี้เลย แล้วก็หุ่นเหินอาวุธชิปเชิบอะไรกระเป๋าอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เมื่อกี้ด่านหนึ่งยืมไปเอากลับมาใช้เอากลับมาใส่เหมือนเดิมด้วยนะใครยืมไปอย่างเช่นแคทเธอรีนหรือใคร ตามนั้น ด่านนี้จะแบ่งหน้าที่กันหน่วยฮิลก็ฮิลไปนะน้องโปจิกับเซเว่นมีหน้าที่ฮิลก็ฮิลไปอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอย่างอื่น ส่วนหน่วยป้องกันจะมี3คน มีซิลวี่ดานะแล้วก็ไคดันทีนี้หน้าที่ของซิลวี่ เริ่มมาเนี่ยศัตรูมันก็จะกระโดดลงมากันประมาณ 2-3 ตัวมันจะมีไอ้หน่วยยุทธวิธีตัวหนึ่ง นะวิธีก็คือเอาซิลวี่ยิงแขนไอ้ตัวธรรมดาก่อนไอ้ตัวลูกน้องยิงแขนทำลายอาวุธไป แล้วซิลวี่ก่อนจะจบ turn มันจะยิงได้อีกนัดหนึ่งนะสุดท้ายให้ไปยิง body ไปยิงตรง body ของ ไอ้ตัวหน่วยยุทธวิธียิงเอาไว้ หลังจากนั้นให้ดานะตามไปเก็บ body ให้แตกมันก็จะตายนะดานะใช้ท่า3ท่ากระสุน นี่คือหน้าที่นะ แล้วก็ใครดันทำหน้าที่คล้ายๆดานะก็คือตามเก็บกวาดให้กับซิลวี่แต่หลักสำคัญเลย ก่อนที่ซิลวี่จะจบ turn ก่อนจะจบ turn นัดสุดท้ายจะต้องยิง body ไอหน่วยยุทธวิธีเอาไว้ให้สองคนเขาเก็บ อีกทีนึง นะไม่งั้นหน่วยยุทธวิธีมันมายิงเราเนี่ยมันจะยุ่ง แล้วก็ นอกเหนือจากเก็บงานแล้วเนี่ยก็ไปตอดลูกน้องที่เหลือเน้นตอดขาก่อน เน้นยิงขามันก่อนให้แตก นะเพราะว่ามันจะได้เดินเข้ามายุ่งวุ่นวายกับ เซเว่นกับโปจิไม่ได้เพราะว่าถ้ามันมาออกันเยอะๆอ่ะเดี๋ยวเซเว่นกับโปจิเขาจะเข้าไม่ถึงเขาจะฮิวไม่ถึง สรุปแผนตามนี้นะทีนี้พอจะมองเห็นภาพแล้วมาลองเล่นกันเลยลองดู มาถึงเนี่ยซิลวี่ยิงไอตัวลูกน้องก่อน ถ้ายิงตัวแตกได้ก็ยิงไปเลย แต่ถ้ายิงตัวไม่แตกย้ายมายิงอาวุธมันนะ
Think before you act.
มันจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับเรา เนี่ยยิงไปเลย ตัวไม่แตกใช่ไหมย้ายมายิงแขนที่ถืออาวุธยิงไปจบ2 นัดแล้วนะ ทีนี้นัดที่3
I'm here.
นัดที่3พอเก็บอะไรได้ไหมนัดที่3เก็บไม่ได้เก็บแขนไม่ได้ก็เก็บขาไป นัดที่4นัดสุดท้ายอย่าลืมนัดสุดท้ายมาจบที่ body ของไอ้หน่วยยุทธวิธี นะอันนี้ซิวี่นะหน้าที่มีแค่นี้เลย3นัดแรกยิงตอดอะไรได้ตอดไปตอดอาวุธตอดขา
All right,
นัดที่4มาจบที่ body
then prepare to die!
ยุทธวิธี ต่อไป turn ต่อไปจะใช้ไคดันหรือดานะก็ได้มายิงไอตัวยุทธวิธีให้ตาย นะถ้าไคดันยิงไม่ตายก็ใช้ดานะดานะมันซูมได้ไงซูมล็อกเป้า ได้
It's time.
ที่เหลือมันจะยิงได้ต่อใช่ไหมก็ตอดไป ตอดไอ้พวกนี้เอาไว้เตรียมไว้ เอาไว้ turn หน้า นะ turn หน้าซิลวี่เขาจะได้งานเบาลง ยิงปุ๊บตายเลย อ่ะดานะมาเก็บตัวนี้ เนี่ยคอยตอดไปตอดเก็บงานให้ซิลวี่ เขา
Got eyes on the target.
ส่วนโปจิ
Engine oil aroma.
มาฮิ วเลย
Hits me every time.
ใช้ท่าฮิวธรรมดานั่นแหละ ส่วนน้องเซเว่นนะให้มาฮิวในระยะติดตัวเลยนะพอฮิวเสร็จปุ๊บเขาจะซ่อมเพิ่มอีกทีหนึ่ง
Broken parts, we're on it like oil on metal.
เซต skill ตามที่ผมบอกอ่ะมันจะฮิวได้ นะที่เหลือทำเหมือนเดิมเดี๋ยวศัตรูเขาก็จะโดดลงมาเป็นเซตเป็นเซตเซตแบบนี้แหละมีแค่นี้ โดดเป็นเซตมา มาเดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีอะไรอีก เนี่ยตรงไหนมันค่อยๆมาเราก็ไปเก็บ อ่ะทีนี้เนี่ยเราโดนระเบิดปูพรมมาใช่ไหม ปูพรมมาเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหนีเดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้ก่อนเอาซิวี่เก็บไอ้ฝั่งนี้ก่อน คอยจำเอาไว้ด้วยนะว่าศัตรูมันจะโดดมาตรงไหนอ่ะก่อนจบ turn ให้อยู่ประมาณแบบกลางๆ ให้มันต่อยอดได้อ่ะ ให้ยิงแล้วไหลไหลไหลไปอีกด้านหนึ่งได้ไม่งั้นมันยิงไม่ถึง คือซิวี่เขาจะไหลไปเรื่อยไง ลองดูระยะเดินเขาอ่ะเนี่ยก่อนจบ turn นะยิง body เตรียมไว้
No one can stop us!
จบซิวี่ที่เหลือดานะมาช่วยเก็บ ดานะใช้ท่าสามท่าสามมันล็อกเป้าเล็งได้ยิงไปจบ หมดเรื่องหมดราวยุทธวิธี
Got eyes on the target. Just give the word.
ที่เหลือไปตอดใครก็ได้ตอดไปตอดไปเรื่อยๆ พยายามตอด
Got eyes on the target.
ขาอย่าให้มันเข้ามาใกล้ ตัวที่เราต้องฮิวอ่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะแน่นมันจะแออัดมันเข้าไม่ได้เพราะเราต้องคอยหลบ
Got eyes on the target.
รัศมีระเบิดให้ด้วยไง บ้านี่ไอเซเว่นเสือกโดนระเบิดไง รอบตัวเลยเดี๋ยวเซเว่นต้องยืนห่างๆ อ่ะทีนี้ใครดันก็เก็บไปตามเก็บ แล้วก็หลบหลบหน่อยหลบหลบเดี๋ยวโดนระเบิด นะหน้าที่มีแค่นี้แหละเล่นแบบนี้วนซ้ำๆไปเรื่อยจนมันครบ turn อ่ะมันจะฮิวทันพอดี ถ้า set skill โปจิกับเซเว่นตามที่ผมบอกนะ โดนระเบิดก็ไม่เป็นไรหยบมาห่างๆตรงนี้เว้นช่องหนึ่งเห็นไหมมันจะฮิวข้ามไปถึงเอาโปจิฮิวก่อน โปจิฮิวเสร็จปุ๊บเซเว่นหลบออกมาห่างหนึ่งช่องเห็นไหมมันจะพ้นระยะพอดี เซเว่นเขาจะฮิวข้ามได้ โปจิจะฮิวซ้ำอีกเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะสองคนนี้มีหน้าที่แค่นี้ ที่เหลือพวกนี้เหมือนเดิมเลย มันโดดลงมาตรงไหนก็ตามไปไล่เก็บไหลไหลไปเรื่อยไหลกันไป นะ เนี่ยไหลไปเรื่อย ประมาณนี้ เนี่ยเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ turn นะครับลองดูเดี๋ยวก็ผ่านแล้วไม่มีอะไรมากด่านนี้ ลองดูครับ เนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้เท่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปมันวนซ้ำๆอ่ะมันซ้ำๆมันนานเกินไปมันแค่เอาให้ครบ9 turn แค่นั้นเองแล้วมันจะฮิวทันพอดีเดี๋ยวเจอกันด่านต่อไปครับ